สายพันธุ์โอมิครอนนั้นมีฤทธิ์ของความรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้า นะครับถ้าเทียบกันระหว่าง2สายพันธุ์นี้อย่างไรก็ตามนะครับองค์การอนามัยโลกก็เตือนนะครับเรื่องของปีใหม่เตือนเรื่องของคริสต์มาสว่าอย่าจัดในช่วงระหว่างนี้ นะครับเพราะจะส่งผลทำให้เกิดการแพร่ระบาดสูงนะครับและเขาประเมินว่าการแพร่ระบาดครั้งนี้จะลุกลามไปทั่วโลกซึ่งปัจจุบันนี้ปรากฏว่าในหลายประเทศ นะครับโดยเฉพาะในอังกฤษนะฮะ1ใน 10ของคนในอังกฤษกลายเป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนไปแล้ว นะครับในประเทศไทยตอนนี้ก็ยังคงให้มีการจัดคริสต์มาสต่อไปจัดปีใหม่ต่อไปนะครับหลังจากกรุงเทพมหานครนั้นจะยกเลิกแต่รัฐบาลไม่ยกเลิกนะฮะให้เดินหน้าต่อแต่ให้เว้นระยะห่างทางสังคมมากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เริ่มต้นปรากฏการณ์โอมิครอนลามไวนะครับขึ้นแท่นสายพันธุ์หลักในสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยองค์การอนามัยโลกนะเตือนยุโรประบาดหนักแนะงดฉลองปีใหม่ หลายประเทศในยุโรปทำการมาตรการควบคุมนะครับทางสังคมกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาก็วิงวอนชาวอเมริกันให้รีบไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโอมิครอนที่ทำให้เทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ทั่วโลกเกิดความปั่นป่วนเป็นปีที่ 2 ในขณะที่โอมิครอนทำคริสต์มาสกร่อยฮะ ยกเลิกเที่ยวบินกว่า 4,500 เที่ยวบินทั่วโลก การแพร่ระบาดของโควิด -19 โอมิครอนนะครับส่งผลทำให้สายการบินทั่วโลกประกาศยกเลิกเที่ยวบินมากกว่า 4,500 เที่ยวในเทศกาลคริสต์มาส ทำให้บรรยากาศการเฉลิมฉลองร่วมกับครอบครัวและท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาวซึม เซานะครับต่อเนื่องเป็นปีที่2นะครับในขณะที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะจีนก็มีสั่งบทลงโทษเจ้าที่เมืองซีอานฐานละหลวมปล่อยโควิด -19 แพร่ระบาดนะครับจนต้องล็อกดาวน์เมือง เจ้าที่เมืองซีอานทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนต้องเผชิญกับบทลงโทษนะครับ จัดการโควิด -19 ล้มเหลวทำให้เชื้อเกิดการแพร่ระบาดจนต้องมีการล็อกดาวน์ประชาชนถึง 13 ล้านคน ขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับในใหม่ในซีอานเริ่มมีแนวโน้มที่ลดลงนะครับคณะกรรมการตรวจสอบวินัยส่วนกลางแห่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนระบุในถ้อยแถลงว่าเจ้าที่เมืองซีอาน 26 คนถูกลงโทษฐานไม่ปฏิบัติหน้าที่ฐานควบคุมโรคให้ดี และไม่ได้ระบุว่าบทลงโทษของพวกเขาคืออะไรเที่ยวบินที่ออกเดินทางขาออกจากซีอานรวมถึงรถไฟเกือบทุกขบวนถูกยกเลิกเจ้าที่ตรวจสอบต้นตอขบวนการระบาดมาจากผู้เดินทางมาจากเที่ยวบินลำหนึ่งของปากีสถานยอดผู้ติดเชื้อในซีอานนะครับลดลงเหลือ49ราย จากตัวเลข63รายเมื่อ1วันก่อนหน้านี้และปรับลด เป็นครั้งแรกนะครับในวันที่10ธันวาคมเป็นต้นไป ล้ำอีกนะครับปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นประดิษฐ์ทีวีนะครับเลียชิมรสชาติผ่านทางหน้าจอได้ ศาสตราจารย์ญี่ปุ่นฮะคนคิด ทีวีต้นแบบที่มีผู้ชมใช้ลิ้นเลียหน้าจอเพื่อรับรู้รสชาติของอาหารได้หลายชนิดนะครับนวัตกรรม Taste the TV นะครับถือเป็นผลงานสร้างสรรค์ของศาสตราจารย์โฮมิอินะครับมิยาชิตะ จากมหาวิทยาลัยเมจินะครับสถาบันอุดมศึกษาที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นเพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสกับรสชาติการรับรู้อย่างสมจริงที่สุดโทรทัศน์ตัวนี้มีกระป๋องสเปรย์10รสชาติที่สามารถผสมผสานนะครับเพื่อ สร้างรสของอาหารแต่ละชนิดจากนั้นก็ถูกส่งผ่านไปยังฟิล์มนะครับที่ถูกหลักอนามัยผ่านหน้าจอทีวีเพื่อให้ผู้ชมนั้นสามารถชิมและก็เรียได้ โป๊ปฟรานซิสนะครับวอนผู้ มองข้ามไฟประดับคริสต์มาสห่วงใยผู้ที่เดือดร้อน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับประมุขแห่งคริสตจักรคาทอลิกนะครับทรงเรียกร้องให้คนทั่วโลกมองข้ามไฟประดับประดาที่สวยงามในช่วงคริสต์มาสและรำลึกถึงผู้ที่ยังคงลำบากและทรงเตือนว่าการเมินเฉยไม่ใส่ใจต่อคนยากจนนั้นสร้างความขุ่นเคืองต่อพระผู้เป็นเจ้า นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะตอนนี้ก็มีการนับถอยหลังปล่อยจรวด ขนส่งนะครับ โทรทัศน์อวกาศนะครับเจมส์เบย์ของนาซา ตอนนี้ก็มีการเตรียมปล่อยจรวดขนส่ง Area 5 นะครับนำกล้อง โทรทัศน์อวกาศทรงพลังที่สุดของเจมส์แบนของนาซาเดินทางไกล 1.5 ล้านกิโลเมตรเพื่อไขปริศนาระบบสุริยะจักรวาล ในขณะที่โป๊ปทรงทำพิธีมิสซานะครับคริสต์มาสอีฟวอนให้เห็นคุณค่าเล็กๆในชีวิต นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่า เป็นเรื่องของเจ้าหญิงแคทนะครับทรงเดี่ยวเปียโนในงาน คริสต์มาส ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์สร้างเซอร์ไพรส์นะครับเป็นของขวัญคริสต์มาสด้วยการโชว์บรรเลงเปียโนเดี่ยวในงานคอนเสิร์ตนะครับคริสต์มาสของราชวงศ์เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ปรากฏว่ากล้องอวกาศนะครับเจมส์เบย์ตอนนี้ก็ปรากฏว่าเดินทาง 1.5 กิโลเพื่อไข ปริศนาจักรวาล วันที่5 ธันวาคม 25 ธันวาคมฮะก็คือวันที่ขณะนำเสนอข่าวเนี่ยนะครับคือกำหนดการเดินทางของกล้องโทรทัศน์นะครับอวกาศเจมส์เวบบ์ ผู้ที่เดินทางสู่อวกาศ 1.5 ล้านกิโลเมตรเพื่อไปเฝ้ามองอวกาศไขปริศนาห้วงลึกในอวกาศและตีแผ่จักรวาลสู่สายตาของชาวโลก นะครับคริส นอตพระเอกชื่อดังโดนแฉอีก นะครับมีรายงาน 24 ธันวาคมที่ผ่านมาว่านะครับนอตนักแสดงหนุ่มใหญ่วัย 67 ปีถูกลิซ่านะครับเจนไทนะครับนักร้อง และนักแสดงสาวชาวอเมริกันออกมากล่าวหาว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศเมื่อปี 2545 เป็นสตรีคนที่ 4 ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนกำลังเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนัก นะครับยุโรปยังคงมีการจัดเฉลิมฉลองคริสต์มาสแต่อย่างไรก็ตามเที่ยวบินต่างๆก็ถูกยกเลิกนะครับกว่า 4,500 แห่งทำให้คริสต์มาสตอนนี้ก็กร่อยมากขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตามการเฉลิมฉลองคริสต์มาสตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษและสหรัฐอเมริกาโดยส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการเว้นระยะห่างทางสังคม ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วนะครับสถานการณ์ในช่วงวันคริสต์มาสนะครับย่อมมีโอกาสสูงนะครับที่จะส่งผลทำให้เกิดการแพร่ระบาดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับและก็สายพันธุ์เดลต้าระบาดเพิ่มมากขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ สายพันธุ์โอมิครอนกลับกลายเป็นสายพันธุ์หลักนะครับของฝั่งสหภาพยุโรปแต่กลับมีผลดีกว่าสายพันธุ์เดลต้านะครับเพราะว่าสายพันธุ์โอมิครอนนั้นมีฤทธิ์ของความรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้า นะครับถ้าเทียบกันระหว่าง2สายพันธุ์นี้อย่างไรก็ตามนะครับองค์การอนามัยโลกก็เตือนนะครับเรื่องของปีใหม่เตือนเรื่องของคริสต์มาสว่าอย่าจัดในช่วงระหว่างนี้ นะครับเพราะจะส่งผลทำให้เกิดการแพร่ระบาดสูงนะครับและเขาประเมินว่าการแพร่ระบาดครั้งนี้จะลุกลามไปทั่วโลกซึ่งปัจจุบันนี้ปรากฏว่าในหลายประเทศ นะครับโดยเฉพาะในอังกฤษนะฮะ1ใน 10ของคนในอังกฤษกลายเป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนไปแล้ว นะครับในประเทศไทยตอนนี้ก็ยังคงให้มีการจัดคริสต์มาสต่อไปจัดปีใหม่ต่อไปนะครับหลังจากกรุงเทพมหานครนั้นจะยกเลิกแต่รัฐบาลไม่ยกเลิกนะฮะให้เดินหน้าต่อแต่ให้เว้นระยะห่างทางสังคมมากขึ้น โอกาสที่จะเกิดการแพร่ระบาดนะครับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศมีโอกาสสูงฮะในช่วงสิ้นปีเพราะมีการชุมนุมของคนจำนวนมากห้างสรรพสินค้าร้านค้าต่างๆนะครับ เต็มไปด้วยผู้คนโดยเฉพาะสถานบริการนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะถอยไปได้อย่างไร เสียดายวันเวลา กว่าจะฟันฝ่า มาตั้งไกล ผ่านลมและผ่านฝนจนเกือบจะพบตะวันสดใส แล้วทำไม หัวใจ จะหยุดฝัน เธออย่าเพิ่งอ่อนแอ แพ้ไม่ได้แปลว่าจบ สิ่งล้ำค่าที่พบคือประสบการณ์ ไม่มีนักสู้คนไหน ไม่เคยเจ็บปวดร้าวรานรางวัล บางครั้งต้องแลกด้วยน้ำตา
หากเธอล้มฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้ายร้ายหลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้ายๆหลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเรานั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน